ពហិការឈប់ប្រើផលិតផលរបស់សៀមឲ្យបានទាំងអស់គ្នា។
โอ้ สุดท้ายสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศต้องการมันก็เกิดขึ้นจนได้นะครับ ในช่วงนี้เยาวชนเขมรทุกคนเนี่ย หลังจากยืนเคารพธงชาติพวกเขาจะมีการตะโกนคำว่าเลิกใช้ของเสียม เลิกใช้ของเสียม ซึ่งแน่นอนนะครับ คนไทยทั้งประเทศเนี่ยต้องการให้คนเขมรทั้งประเทศเลิกใช้ของเสียมไปนานแล้ว แต่เรื่องนี้เนี่ยคนที่สะเทือนคงจะไม่ใช่ชาวเสียมนะ แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งนะครับ และนั่นก็คือฮุนเซนนั่นเอง เพราะฮุนเซนนี่แหละเป็นตัวการในการซื้อของไทยเข้าไปขายที่กัมพูเชีย ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหงอกคนนี้ก็เดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนาก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาเล่าถึงประเด็นที่ตอนนี้คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้คนเขมรเขาก็มีการทำแคมเปญแบนสินค้าไทยกันยกใหญ่เลยนะ ซึ่งเอาตรงๆนะเนี่ยเท่าที่นับจำนวนครั้งที่คนเขมรทำแคมเปญแบนสินค้าไทยเนี่ยนี่ก็น่าจะเป็นครั้งที่ สามพัน แล้วมั้งครับ ก็ยังไม่เห็นทำได้ซากที ล่าสุดยังเห็นดราม่าเกี่ยวกับคนเขมรเนี่ยซื้อมาม่าไทยกินกันอยู่เลยนะครับ ก็บอกไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะครับว่ามาม่าไทยเนี่ยแม่งโคตรอร่อยนะ ถ้าหากได้เคยลิ้มลองรสชาติไปแล้ว จะลืมไม่ลงนะครับ ยังไงก็ต้องแอบมีการลักลอบ ดึกดึกเดือนเดือนเนี่ยต้องลุกมาต้มกินกันอยู่ดี แม่ได้กินมาม่าไทยนี่ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นกลิ่นที่หอมหวนและจวนใจเสียเหลือเกิน ซึ่งไอ้เรื่องการแบนสินค้าไทยอะไรแบบนี้เนี่ยล่าสุดทางรัฐบาลกัมพูชานำโดยนายฮุนเซนเนี่ยได้มีการออกมายืนยันนะครับว่าคนกัมพูชาทุกคนเนี่ยยังสามารถใช้สินค้าไทยกันได้ตามปกติ เพราะสินค้าไทยในกัมพูชาเนี่ยมันเป็นสินค้าไทยที่ผลิตได้เองภายในประเทศกัมพูชานะครับ โอ้โหนะก็เพิ่งรู้นะครับว่าสินค้าไทยเนี่ยแม่งผลิตที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งสิ่งที่ฮุนเซนพูดทั้งหมดเนี่ยฟังปลาดเดียวก็รู้นะครับว่ามันเป็นคำโกหกและหลอกลวง สินค้าในกัมพูชาแทบจะทั้งหมดเนี่ยมันก็ถูกส่งแล้วก็รับมาจากประเทศไทยนั่นแหละ เพียงแต่ฮุนเซนเนี่ยกลัวเหลือเกินว่าคนเขมรจะบอยคอตสินค้าไทยไม่ซื้อสินค้าไทยนะครับ ก็เลยมีการแก้สถานการณ์ว่าสินค้าไทยที่มันอยู่ในกัมพูชาเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ผลิตได้ภายในกัมพูชา ซึ่งถ้าหากเราลองไปเช็คดูเนี่ยว่ามันมีสินค้าไทยอะไรบ้างที่ผลิตได้ภายในประเทศกัมพูชา มันจะมีอยู่เพียงแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่ามันมีโรงงานผลิตในประเทศกัมพูชาจริงๆนะ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะผลิตได้มากเท่ากับความต้องการของคนกัมพูชาทั้งประเทศ ยังไงซะก็ต้อง import สินค้ามาจากประเทศไทย ซึ่งถ้าถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมฮุนเซนถึงต้องพูดแบบนั้นด้วย นะเนี่ยลองไปสืบเสาะหาข้อมูลดูแล้วนะครับ มันมีหลักฐานอยู่หลายอย่างเลยนะครับว่าฮุนเซนเนี่ยอาจจะเป็นตัวการหลักสำคัญ ที่เป็นโครงข่ายสำคัญในการนำเข้าสินค้าไทยเข้าไปในกัมพูชา เพราะก่อนหน้านี้หลายๆคนน่าจะมีการทราบข่าวว่าตำรวจกัมพูชาเนี่ยได้มีการบุกทลายโรงงานกักตุนสินค้าไทยมากกว่า เจ็ดสิบ กว่าตันนะครับ ซึ่งเจ้าของโกดังแห่งนี้เนี่ยมันก็คือลูกหลานของฮุนเซนนั่นเอง คิดดูว่าเส้นใหญ่ขนาดไหน ขนาดโดนตำรวจบุกเข้าไปยึดสินค้าทั้งหมดแล้ว อีกไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรัฐบาลต้องออกมาประกาศว่าสินค้าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสินค้าที่นำเข้ามาแบบถูกกฎหมายซะอย่างนั้น แถมมีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนด้วยว่าสินค้าทั้งหมดเนี่ยมันสะอาดปลอดภัย ถูกสุขอนามัยซะอย่างนั้นคนเขมรเนี่ยสามารถนำไปรับประทานต่อได้แถมแค่นั้นไม่พอนะครับทางฮุนเซนก็มีการประกาศออกมาว่าในหลังจากนี้เนี่ยรัฐบาลอนุญาตให้พวกยี่ปั๊วต่างๆเนี่ยสามารถรับสินค้าไทยเข้ามาขายในกัมพูชาได้แต่จำเป็นจะต้องหาสินค้าด้วยตัวเองไม่ว่าจะด้วยช่องทางใดก็ตามการนำสินค้าไทยมาขายในกัมพูชาไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ซึ่งแค่การที่ฮุนเซนออกมาพูดแบบนี้นะครับมันก็เป็นการยืนยันได้ชัดเจนนะครับว่าไอ้ตัวเป้งที่คอยนำสินค้าไทยเข้ามาในกัมพูชาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใครมันก็คือไอ้เจ้าฮุนเซนนี่แหละอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดมันมีสิ่งเกิดขึ้นที่น่าจะทำให้ฮุนเซนเนี่ยน่าจะตาเหลือกกันเลยทีเดียวเพราะมันมีการทำแคมเปญของเยาวชนของกัมพูชานะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยหลังเคารพธงชาติแม่เดี๋ยวนี้กัมพูชามายืนเคารพธงชาติกันด้วยนะ เยาวชนเขมรทุกคนเนี่ยจะต้องตะโกนคำว่าเลิกใช้ของเสียมเลิกใช้ของเสียมเลิกใช้ของเสียมซึ่งก็เป็นการแสดงออกทางสัญลักษณ์นะครับเพียงแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็คงเป็นการยากที่พวกเขาเนี่ยจะทำกันได้แต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นการเตือนสติว่าเราจะต้องเลิกใช้ของประเทศไทยซึ่งเอาตรงๆนะครับก็อย่างที่บอกในช่วงต้นสิ่งนี้เนี่ยมันสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยต้องการให้มันเกิดขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในจุดที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยไม่ต้องการที่จะคบค้าสมาคมกับกัมพูชาแม้ทั้งสินค้าเนี่ยก็ไม่ต้องการให้ใช้นะครับจริงๆเยาวชนเขมรน่าจะมีการตะโกนออกมาอีกหนึ่งคำซะด้วยซ้ำนะนั่นก็คือเลิกไปทำงานที่ไทยเลิกไปขอทานที่ประเทศไทยเลิกนำเข้าเกลือจากประเทศไทยจริงๆน่าจะมีการระบุคำพวกนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มันมีการทำแคมเปญ ให้เยาวชนเขมรเนี่ยตะโกนคำว่าเลิกใช้ของเสียมเลิกใช้ของเสียมพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่านอกจากเราจะตะโกนว่าเลิกใช้ของเสียมแล้วเราจะต้องตะโกนว่าเลิกใช้ของเวียดนามด้วยเพราะทั้งสองประเทศนี้ไม่เคยคิดดีกับเราเลย ประเทศเราเนี่ยเดินทางเข้าไปสร้างธุรกิจให้กับพวกเขาแต่เขาก็ไม่เคยเห็นคุณค่าของเราแม้แต่นิด แถมยังต้องการที่ดินของเราไปเป็นของตัวเองอีก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการกระทำแบบนี้มันก็ทำได้เฉพาะโรงเรียนเอกชนเท่านั้นแหละแต่ถ้าเป็นโรงเรียนรัฐบาลไม่มีทางเลยที่จะทำแบบนี้ได้เพราะการกระทำแบบนี้มันเป็นการขัดต่อคำสั่งของฮุนเซน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราจะต้องทำแคมเปญแบนสินค้าไทยไปจนกว่าพวกเขาจะเลิกเรียกเราว่าเขมรขอทาน พวกเขาชอบอวดอ้างว่าพวกเขาเป็นประเทศที่ร่ำรวยทั้งๆที่ก็มีขอทานเหมือนกันพวกเขาไม่ดูถูกชนชาติเดียวกันแต่พวกเขาดูถูกเขมร เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้พวกเขาเนี่ยรับรู้ว่าถ้าไม่มีเราอุดหนุนสินค้าของพวกเขาพวกเขานั่นแหละที่จะอยู่กันไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเสียมจะต้องปล่อยทหารทั้งสิบแปดคนกลับประเทศไม่งั้นเราจะแบนสินค้าไทยกันไปเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอความกรุณาจากคนใหญ่คนโตของประเทศควรจะเลิกนำเข้าสินค้าของประเทศไทยสักทีเพื่อประเทศของเราจะได้แข็งแกร่งและเลิกโดนดูถูก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรเราก็แบบนี้แหละเลิกใช้ของเสียมก็หันมาใช้ของเวียดนามเดี๋ยวพอมีปัญหากับเวียดนามก็หันมาใช้ของเสียม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสนับสนุนแคมเปญนี้หวังว่าอนาคตเราคงจะไม่ได้เห็นเครื่องบิน เอฟ สิบหก บินผ่านหลังคาบ้านเราอีกต่อไปคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในระหว่างที่เรากำลังแบนสินค้าไทยมันก็มีสินค้าเวียดนามที่นำเข้ามาแบบผิดกฎหมายทะลักเข้ามาประเทศเรามากมายมหาศาลคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประชาชนต้องการที่จะแบนสินค้าไทยแต่คนใหญ่คนโตของเรายังยืนยันที่จะนำสินค้าไทยเข้ามาแล้วแบบนี้เมื่อไหร่สินค้าไทยมันจะหมดซากกะที คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรจะเอาเยาวชนของเราขึ้นมาบริหารประเทศแทนเพราะรู้จักคิดมากกว่าคนใหญ่คนโตของเราซะอีก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูจากในคลิปท่ายกมือแบบนั้นมันคือท่าเดียวกับยุคของเขมรแดง อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยเอาตรงๆนะไม่อยากจะใส่อารมณ์แล้วก็ action อะไรมากมายนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเยาวชนนะครับก็ยังไงรอติดตามสถานการณ์กันต่อไปเลยกันแล้วกันนะครับเอาตรงๆนะนะมั่นใจมากๆว่าเดี๋ยวในหลังจากนี้เนี่ยฮุนเซนมันจะต้องมีการออกมาพูดเรื่องนี้อย่างแน่นอน เพราะถ้าคนกัมพูชาทั้งประเทศเนี่ยรณรงค์ไม่ใช้สินค้าไทยนะครับคนที่จะเดือดร้อนที่สุดนั่นก็คือรัฐบาลกัมพูชานั่นเองเพราะสินค้าที่ถูกที่สุดเท่าที่กัมพูชาจะนำเข้ามาได้นะครับนั่นก็คือสินค้าไทยแต่ถ้าคนเขมรไม่ใช้สินค้าไทยเนี่ยแล้วรัฐบาลจำเป็นต้องหาสินค้าเข้ามาจากประเทศอื่นเนี่ยรับรองว่าไม่สามารถที่จะแบกรับภาระค่าใช้จ่ายได้ไหวอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งค่าราคาสินค้าที่มันแพงกว่ากันมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะของเวียดนามนะซึ่งรัฐบาลกัมพูชาตอนนี้เนี่ยก็พยายามปิดข่าวไม่ให้ประชาชนในประเทศเนี่ยรับรู้นะครับว่าในตอนนี้รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยแม่งถังแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วขนาดมีข่าวหลุดว่าทางฮุนมาเน็ตเนี่ยเตรียมที่จะติดต่อไปที่ ไอ เอ็ม เอฟ ขอกู้เงินหมื่นล้านเพื่อที่จะเอามาอุ้มประเทศไม่ให้ประเทศเนี่ยมันล่มสลายมีข่าวหลุดออกมาแค่แวบเดียวเนี่ยโอ้โหรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยรีบสั่งให้ลบโครงลบคลิปข่าวนี้ออกจากโลกโซเชียลเป็นการด่วนเลยนะครับซึ่งในฐานะที่น้าเป็นคนไทยเนี่ยน้าก็ขอรับปากทุกคนเลยว่าน้าจะพยายามหาข่าวที่ไอ้เจ้าฮุนมาเน็ตเนี่ยมันขอกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ มาเล่าให้กับทุกคนฟังกันให้ได้ยิ่งรัฐบาลกัมพูชาต้องการที่จะปิดข่าวนี้ให้มันเงียบเชียบที่สุดเราก็ต้องยิ่งแฉเรื่องนี้ให้คนทั้งโลกเนี่ยมันได้รับทราบนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนละมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นะทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ